หลังจากตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วแม่นบ่ เฮาก็สิพากันเมือ แต่ก่อนสิเมือนั่นก็ขาดบ่ได้เลยเด้ ร้านดีร้านเดิมร้านประจำ ก็สิซื้อน้ำแข็งใสหรือว่าน้ำปั่นซะก่อนหยังจั่งว่าร้านประจำว่าติ
เป็น
บ้านข้อยบ่ได้เด้ อันนี้คือแก้วละ 10 บาทพี่น้อง จั่งแม่นพอซื้อบักคัก มาฮอดเฮือนแล้วก็มีแนวกินถ่าโลด ป้าลาวเอิ้นมากินเมี่ยงมดแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บบักคัก ส้มบักคักเลย เมี่ยงใส่หมากมี่ใส่ตะไคร้ อุ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายไหลบ่าย
ตก
2 มาลูกสาวข้อยก็ตื่น ตื่นขึ้นมาก็อ้อนแม่ก่อน แม่บอกให้หอมแก้มก็หอมแก้มพี่น้องเอ้ย เบิ่งเกาดากอยู่ว่าซั่นก็มี เอ้ย <laughs> มื้ออื่นเช้านี้วันที่ 19 มีนาก็เป็นบุญบ้านของเฮาเด้ บุญบ้านวัดที่ 3 แล้วพี่น้อง มื้อแลงนี้เขาเจ้าก็สิเอางัวมาชำแหละตกพูดแบ่งกันแบบนี้แหละ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาก็อบอุ่นบักคักเลยเด้ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เขาเจ้าชำแหละแล้วเขาเจ้าก็สิตกพูดกัน พูดละ 500 500 นี่ บุ้ย บอกเลยว่าหาบเมือ และก็สิพากันย่างกินกันพร้อมเด้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย จะแม่นคักหลาย เบิ่งตะแกรงย่างเพิ่นซะก่อนพี่น้อง ตะแกรงรถเกี่ยวอันละ 3,000 พู้นเด้ ตกแลงมามื้อนี้ก็สั่งพัสดุมา อุ้ย บอกเลยว่าหลายบักคัก จักสินค้าตัวอย่าง จักสั่งเอาแหน่ ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ก็สิทำการออกไปไฮ่ไปนาคือเก่า ไปหยังว่าติ ไปเก็บปลาพี่น้อง บรรยากาศก็โคตรดีบักคักเลยเด้ ฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วบ้านเฮาก็ ตอนนี้ข้าวนาปังก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ 80% แล้ว ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้ว คาดว่าสิได้เก็บเกี่ยวประมาณสงกรานต์นี่แหละ บรรยากาศคือดีบักคักเลย ตอนนี้บรรยากาศนครพนมก็ดีบักคักเลยเด้ เริ่มหนาวๆ มา 2-3 มื้อแล้ว แนวจั่งใดจั่งว่าหนาว หนาวเดือนมีนาพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปลาเสื่อมพี่น้องเอ้ย โต่งเอาในท่อมีแต่ปลาเสื่อมได้หว่างโลนี่ล่ะ เสียดายโต่งช้าไปนิดหน่อยแหม ปลามันก็เลยออกเบิด หลังจากนั้นก็สิพากันลงเก็บปลา อุ้ย ส่วนเฮาก็สิโต่งปลาเสื่อมอยู่เทิงก็ได้หลายอยู่เด้ ก็พอได้ปิ้งอยู่หั่นล่ะ ปลาเสื่อมก็ได้หว่างโลนี่ล่ะ หนองนี่หั้นบ่ ดูตอนหว่านข้าวหั้นบอกเลยมีแต่กุ้ง เพราะว่าปลาหนองนี่ยังบ่ได้เอาจักเทื่อแหม มีแต่กุ้ง มีแต่ซิวนะคะ ตอนนั้น ตอนนี้มีแต่ปลาข่อ บอกเลยว่ามีแต่ปลาข่อ แต่ปีกายนี่บอกเลยว่าปลากระเดิดหลาย ปีนี้บ่มีปลากระเดิดค่ะ มีแต่ปลาข่อกับปลาดุกนี่แหละพี่น้อง มันก็เป็นนำปีมัน บางปีก็กุ้งหลาย บางปีก็ปลากระเดิดหลาย บ่อนหัวกะโหลกนี่บอกเลยว่ามีแต่ปลาดุกพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปลาที่เฮาหามาได้ก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ปันกันแล้วก็ปันสี่ห้าหกคนเนาะ ก็ปันออกมาแล้วก็ได้หว่างผู้ละ 2 โลนี่ละมั้ง กะเอาเนาะ บ่ได้ชั่ง หลังจากนั้นก็สิพากันต้มปลากินกันซะก่อน ก่อนสิไปเบิ่งหมอลำ หลังจากนั้นไอ้นบรถไถก็เป็นไทต้มเด้ เพิ่นเบิ่งเพิ่นพี่น้อง จักซิมจักเว้านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอีสานบ้านเฮาก็สิประมาณนี้เลย นี่ อันนี้ก็สิเป็นเมนูต้มปลาข่อใหญ่ของเฮาพี่น้อง เฮาก็สิเลือกต้มเป็นโตใหญ่สุดๆ เลยเด้ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่ล่ะ ต้มปลาข่อใหญ่ เบิ่งเอาโลด สูดน้ำเข้าไปบักคักๆ เบิ่งเด้เนาะ หลังจากนั้นก็สิพากันลงไปเบิ่งหมอลำ เบิ่งส่วนลูกชายกับลูกสาวข้อยก็สิประมาณนี้เลย ลูกชายบ่ขี่หมากดึงๆ เด้ บอกว่ากลัวผู้นี้ อุ้ย เป็นผู้ชายที่ฮู้ เบิ่งส่วนลูกสาวพี่น้อง ลูกสาว อันนี้เบิ่งลูกสาวเบิ่ง เป็นใดล่ะลูกสาว คนเขาโดดดึงๆ อยู่ก็บ่ได้ย้านพี่น้อง เพิ่นแฮ่งโตน้อยกว่าหมู่ 2 ขวบหนึ่งแหม แม่นหยังจั่งบ่ย้านอีหยัง ก็บ่เผื่ออ้ายแหน่ อ้ายนี่ย้านเด้ บ้านลมน่ะก็อยากขึ้นพี่น้องเอ้ย อยากขึ้น อยากขึ้น ส่วนอ้ายนี่ย้าน ได้แต่ระบายสีถ่าน้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพผลงานลูกชายข้อยพี่น้อง อุลตร้าแมนหรืออุลตร้าหยังพี่น้อง เบิ่งเอ้ย มุมเมาเข้ากันบักคักเลย ก็นี่แหละลูกชายข้อยมันฮู้ได้แนวแม่มันเนาะ หลังจากนั้นเอาลูกแล้วแล้วก็ฮอดคิวพ่อมัน บัดนี้ก็มื้อนี้ก็ปล่อยผีแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาโลดมื้อนี้ เอาลูกแล้วแล้วลูกก็สิพากันเมือนอนพี่น้อง บัดนี้ก็สิพากันเมือหั้นนะ อยู่ดนบ่ได้เด้ อยู่ดนบ่ได้ อยู่ดนนี่บอกเลยว่า 200 300 นี่มีแน่ ลูกข้อยไห้บ่อยากเมือจ้า ล่าสุดลูกสาวไห้บ่อยากเมือ ส่วนลูกชายหั้นอยากเมือจ้า บรรยากาศบุญบ้านเฮาก็ประมาณนี้เลย อุ้ย บรรยากาศดีบักคัก เบิ่งเขาเจ้าก็ม่วนบักคักเลย มื้อนี้บ่ฮ้อนเด้ แล้วก็แดดบ่แฮงพร้อม เบิ่งคนเขาเจ้าก็พากันเต้นขนาดเลย